สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ห้างยูดีทาวน์นะครับแล้วก็มี Tesco Lotus แล้วก็ห้างไดมอนด์นะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็น จุดที่เราสามารถไปขนส่ง อุดรธานีแห่งที่หนึ่งได้นะครับด้านหน้าคือห้างยูดีทาวน์แล้วก็เข้าไปด้านในเนี่ยฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นทางเข้าไปขนส่งแห่งที่หนึ่งของจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับไปดูกันว่าบรรยากาศในสถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งของอุดรธานีเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในกัน ไม่ไกลมากนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูขนส่งของจังหวัดอุดร ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะเดินจากห้างยูดีทาวน์เข้าไปนะครับ ถ้าเวลาใคร อยากดูลักษณะของการเดินก็เข้าใน Google Map นะครับแล้วก็พิมพ์ต้นทาง ยูดีทาวน์ แล้วก็ไปทางเป็น สถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งนะครับ บางครั้งคือถ้าบางคนมาลงที่มาลงรถทัวร์ที่สถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งเนี่ยจะได้รู้ว่าเอ่อออกมาจากห้างยูดีทาวน์เป็นอย่างไรไกลหรือเปล่านะครับ นี่เลยก็จะเป็นบรรยากาศ รอบข้างสำหรับ การเดินเข้าไปในสถานีขนส่ง เนี่ยเขามีรถทัวร์มาจอดเต็มเลย อุดรหนองคายวังเวียง แต่ว่าตอนนี้วังเวียงไม่ได้ไปนะ เพราะว่าตอนนี้ยังปิดประเทศอยู่ อันนี้ก็จะมีเนี่ย มีรถ รถทัวร์ อุดรหนองคายวังเวียงจอดเต็มเลย เราเห็นรถทัวร์แล้วก็แสดงว่า บขส.อยู่ไม่ไกล อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเดินไป ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณบ่าย สิบห้านาที ประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวลองดู ว่า ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินกี่นาทีนะครับ นี่เลยทุกคนเดินมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อ ที่บขส.แห่งที่หนึ่งของอุดรธานีนะครับ นี่เลย ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ คิวรถสามล้อนะครับ เยอะมากมีแบบฝากรับบริการรับฝากรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ เนี่ย เยอะมาก สามล้อ แล้วก็ นอกจากสามล้อก็จะมีแท็กซี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แท็กซี่จังหวัดอุดรธานี คือเดินจากยูดีทาวน์ห้างยูดีทาวน์มาประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับใช้เวลาเดินทางใช้เวลาเดินมาเนี่ยประมาณหกนาทีนะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบ สถานีขนส่งจังหวัดอุดรแห่งที่หนึ่ง อันนี้เป็นสถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งนะครับ นี่ ก็จะมีเป็นรถ ขอนแก่นอุดร รถตู้นะครับ ขอนแก่นอุดร เนี่ยมีแบบรถ หลากหลายแบบ รถขอนแก่นอุดรเฮ้ยรถสามล้อเยอะมากเลยนะ ขอนแก่นอุดร อันนี้ก็จะเป็นรถแบบ อ๋อกรุงเทพอุดรก็มีอันนี้ก็จะเป็นรถแบบว่า น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ น่าจะเป็น ในอำเภอ วังสามหมออุดรธานีนะครับเนี่ยอยู่หมายเลขแปด เนี่ยเขาจะมี อ๋อด้านในด้านในนั้นก็จะมีห้องน้ำมีร้านขายของ โอเค เนี่ยคือบรรยากาศอันนี้ ช่องที่เจ็ดคืออุบลราชธานีมาจอดนะครับ ช่องที่หกจะเป็นชัยภูมิหนองคาย อันนี้กรุงเทพกรุงเทพ อุดรธานี โหมีเวียงจันทร์ด้วยช่องที่ห้าเวียงจันทร์สุวรรณภูมิ อันนี้ช่องที่สี่ของระยองกรุงเทพระยอง ช่องที่สามคือขอนแก่น มีรถตู้นะครับคุณขอนแก่นด้วย อันนี้กรุงเทพ ราชสีมาขอนแก่นอุดร อ๋อเนี่ยอยู่ฝั่งด้านนี้ก็มี อันนี้จะเป็นบ้านไผ่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะมีเป็นแบบ วัดอุณหภูมิต่างๆมี ร้านขายของมีที่ชาร์จแบตอยู่ตั้งนั้นด้วยตู้ชาร์จแบตครับ ตู้กาแฟ โอเคเดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ พาเดินดู บขส.อุดรหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่ มีบัตรเติมเงินมีร้านขายของกิน ร้านอาหารอยู่ฝั่งด้านนี้ เขาก็จะมีแบบ เยอะแยะเลยเนี่ย ร้านขายกินอันนี้จะมีแบบจุดจำหน่ายตั๋ว แล้วไปฝั่งด้านนี้ก็มีฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น รถไปขอนแก่นรถตู้ไปขอนแก่นนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีเป็น แท็กซี่ด้วยแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็นที่จอดรถ สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่หนึ่ง อืม มีทั้งรถแท็กซี่มีทั้งรถสามล้อเลยนะครับ ในด้านใน สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุดรแห่งที่หนึ่ง อ่าเนี่ย พาเดินวน นี่ บขสอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับสีส้มๆเนี่ย อันนี้จะเป็นบขส อยู่ฝั่งนี้ที่จะขายบุษราคำทัวร์ มีทัวร์มีห้องพัก อ่ามีห้องพักมี Resident ห้องพักอะไรต่างๆด้วย สามพันห้าพิเศษสามพันห้าธรรมดาเป็นแอร์สามพันถ้าธรรมดาแบบพัดลมสองพัน สองพันห้าแบบนี้นะครับ เนี่ยมีจำหน่ายตั๋วอะไรต่างๆเยอะแยะเลย ถ้าใครมาก็เนี่ยมาตรงนี้ได้มี ที่พัก แต่ว่าที่พักไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อันนี้ฝั่งด้านนี้จะเป็นของชานทัวร์นะครับ บริษัทชานทัวร์ กรุงเทพอุดร อันนี้ก็จะเป็น รถตู้ไป กรุงเทพอุดรหนองคายนะครับฝั่งด้านนี้ อืม อุดรหนองคายฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะมีเป็น ร้านอาหารด้วยนะ ร้านข้าวเดี๋ยวเราพาไปดู บริเวณใกล้ๆอันนี้จะเป็นกรุงเทพหนองคายนะครับ ธนาชัยแอร์ อ๋อนี่ไง ธนาชัยแอร์อันนี้จะเป็น อันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นสกลนคร สกลนครแล้วก็เป็นกาฬสินธุ์นะครับ ช่องที่สิบหกกาฬสินธุ์สกลนคร อันนี้ก็จะเป็นอ๋ออันนี้จะเป็นอุดร คำตากล้านะครับก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไร รถในจังหวัดนะครับ นี่มีเป็นกรุงเทพบริษัท หนองคายขนส่งเข้าบขสเก่าแล้วก็อำเภอศรีเชียงใหม่ อุดรบึงกาฬ เนี่ยมีแบบ สว่างบางพังโคน โอ้เซกาก็มีนะครับ เขาก็จะมีหลายที่นะแบบ จังหวัดนครราชสีมาก็มีเป็นบัสสต็อป มุกดาหาร อุดรธานีตัวนี้ก็มี สกลนคร อุดรธานีนี่อยู่ฝั่งด้านนี้ นี่นะครับนี่คือเป็นบรรยากาศ ของ ขนส่งแห่งที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าขนส่งแห่งที่สองอยู่เอ่อไกลจากนี่หรือเปล่านะน่าจะไกลจากนี่อยู่พอสมควรพอดีว่า มาเดินเล่นที่ยูดีทาวน์แล้วครับก็เลย ลองเดินจากยูดีทาวน์เข้ามาเพราะว่ามันแค่ไม่กี่เมตรเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบร้านข้าวเปียกโจ๊กแกงเส้น ลูกชิ้นกับข้าวอะไรต่างๆนานาอยู่ฝั่งด้านนี้ นี่เลย เยอะแยะ อืม นี่แหละ นี่ก็เป็น บรรยากาศของ เอ่อ ขนส่งนะครับโอเคหลังจากที่ เราเดินอันนี้คือเดินวนหนึ่งรอบแล้วนะครับ วนไปทางฝั่งนั้นนู้นแล้ว เนี่ยเดินเข้ามาเดี๋ยวเราจะพา เดินออกไปด้านนอก อันนั้น เอ่อ เซ็นทรัลนะครับ เนี่ยพอเราเดินมาฝั่งด้านนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะไปเซ็นทรัลนะครับเราสามารถที่จะเดินออกฝั่งด้านนี้ได้เลย นี่ จากยูดีทาวน์ นี่ออกซอยนี้ เนี่ยแล้วก็ เดินไป เดินไปด้านนี้ บริการรับฝากรถ ก็จะเป็น ช่องเหมือนเดิม ไป เนี่ยบริการห้องแอร์สี่ร้อยบาทอยู่ด้านนี้ก็มีนะครับ ห้องแอร์ แล้วฝากมอเตอร์ไซค์วันละยี่สิบบาทฝากได้ตลอดเวลา เนี่ยมีคนมาฝากรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ด้วย คันละยี่สิบบาทแล้วฝากมอเตอร์ไซค์ อืม เดี๋ยวเราลองเดินไปดู จาก มันไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นะครับจากเมื่อสักครู่ที่เราเดินมาคือยูดีทาวน์ใช่ปะ เดินมาประมาณ หกร้อย เอ้ย เท่าไหร่นะลืมแล้ว ประมาณหกนาทีอ่ะเดินประมาณหกนาทีก็จะถึงขนส่ง ตอนนี้เราก็กำลังเดินจาก ขนส่ง ออกไป เซ็นทรัล ไปดูกัน นี่ ก็จะมีห้องพักสี่ร้อยบาท บ้างนะครับอยู่ด้านนู้น นี่เลย โห ถึงแล้วด้านหน้าของเรา เซ็นทรัลพลาซ่า เดินออกมานิดเดียวเองจาก ขนส่งแห่งที่หนึ่งนะครับ คือทะลุ จากยูดีทาวน์มาขนส่งแล้วก็มาเซ็นทรัล นี่ รู้สึกว่า ด้านหน้าเขาจะมี ตลาดต่างๆขายของขายสินค้าต่างๆด้วย อืม นี่เลย แต่เดี๋ยวพาเดินไป ฝั่งด้านนี้ ไปเดินเล่น เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นเซ็นทรัลกันสักนิดนึงนะครับเนี่ยเราข้ามตรงโอ้ รถ ประเทศไทยคือคนข้ามทางม้าลายนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะไม่มีการผ่อนไม่มีการคือเห็น รถอยู่ไกลมากเลยกำลังจะข้ามทางม้าลายเขาแบบเปิดไฟใส่อ่ะ แล้ว รีบเหมือนพุ่งมาเลยอะไรอ่ะคือเราข้ามทางม้าลายอ่ะเราไม่ได้ข้ามแบบถนนสุ่มสี่สุ่มห้านะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ประเทศไทย บ้าไปแล้ว ข้ามทางม้าลายนี่เคยเห็นอุบัติเหตุบ่อยมากเลยเนาะ นี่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  ถึงแล้วนะครับทุกคน สามารถที่จะเดินได้นะ ถ้าใครมาแบบรถ โดยสารที่เป็นรถบัสอะไรแบบนี้แล้วมาลงขนส่งหนึ่งอยากมาเซ็นทรัล เราไม่ต้องนั่งรถนะครับ เดินมาได้เลยใกล้ๆเอง หรือว่า ถ้าใครไม่ได้อยากมาเซ็นทรัลนะครับอยากไปยูดีทาวน์ก็สามารถที่จะเดินจากขนส่งแห่งที่หนึ่งเนี่ยไปยูดีทาวน์ได้เหมือนที่เราเดินมา ระยะเวลา สั้นๆเองคืออันเนี้ยคือเดินจากยูดีทาวน์มาถึงเซ็นทรัลเลยนะ มันก็อาจจะแบบ ระยะหนึ่งอาจจะแบบรู้สึกเออเหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้า เราแบ่งครึ่งอะ ไปห้างใดห้างหนึ่งเนี้ยเดินนิดเดียวเอง โอเค นี่คือ เซ็นทรัลลาดพร้าว <laughs> เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลอุดร <laughs> ถึงแล้ว นี่คือบรรยากาศของการพาเดินชม สถานที่นะครับ ก็มี ยูดีทาวน์ เซ็นทรัลแล้วก็สถานีขนส่งนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ